มาเด้อกินข้าวค่ะ พาเด็กหน่อยมาสัมมนา ก็เลยมากินข้าว ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง
Mm. For chicken, I think it's okay in Thailand.
ส้มตำที่ ซื้อจากร้านเจตุกเมื่อกี้แหละ
อร่อย
อืม
ใช่ปะ
Mm.
หัวฟูไปเลย
อืม
ลมมานอน
ตับ ไต
ยกส้มตำให้นะ
ไม่ว่า
ตักป่ะ
โอ้ยแล้วลูก กินด้วยกันน้องวุ้น กินใครบ้างลูกๆหลานๆนี่แหละค่ะ
พี่บอกว่าอยู่ขอนแก่นแนะนำร้านลาบลับๆมาพี่แก้วว่า
ลาบลับ
อาจารย์
ส้มตำเยอะแยะ โอ้ยเป็นไงเอ็นเดียแซ่บบ่เอ็นเดีย
Mm. Well, we're missing the spicy dip.
อืม
I use this instead.
อัน
นี่น่าซัก
เรามีสิ่งน้ำพริก ปลาน้ำพริกน้ำปลาพริกป่นนั่นไหมคะ
อืม แซ่บแล้วเนาะ
อืม
สีมันนัวดี
คู่บ้านเขาเลย
อืม นัวมาก
ดูปลาร้าก็รู้เลยสีนัว
อืม
พี่น้ำตาลสวัสดีครับมาด้วยค่ะพี่น้ำตาลกินข้าวจ้า
Mm. Yeah.
นี่อย่างไร ตับนี่นะพ่อ
ป้าด
จะไป
เผ็ดว่ะ
อู้หนามึงโยนพริกใส่โยนใส่โยนใส่เนาะ
อืม
อืม
หนักเลยแม่
อืม
ไปถึงจานนะ
หนักเลยลูก
จานนะแม่มันหนักมาก
โอ้ยลืมแกะบักหอยจูบบักหอยจูบไปใส่นอกวะที่นี่
เอาอยู่ ไม่ใส่จอยอุ้ยหุ่นจอยข้างหลัง
แม่
บ่มีถ้วยถ้วยมีบ่
ลืมแกะบักหอยจูบ
ถ้วยบ่มี
แม่จะจูบบักหอย
เอาผักออกกันเลย
เอาสมผักใส่จานก็ได้
นี่เลยเอาผักอันนี้
อ๋อเออมามามา มันบ่มีถ้วยอยู่
Otherwise, it's my room.
มาลูกอ่ะ อืม
มันจะใส่ว่าอะไร
โอเคจ้า
แกะหอยไปเลย
อาหารแขก อืม
ไปเลยครับ
อันนี้ไม่น่าจะ อันนี้ขาตั้งกล้อง
Kantong.
ขาตั้งกล้อง
กินกระคักเลยค่ะส้มตำวันนี้ มาเมืองไทยก็มากินส้มตำ มากรุงเทพ
มากรุงเทพก็มากินส้มตำ
มาส้มเออ
มาขอนแก่นก็กินส้มตำ
เออ
จะแม่นมากของก็กินลายส้มตำ ข่อยก็มักหรอก
มากหลายบ่ส้มตำเพราะนั้นแม่ค้าแม่ค้าขายยาโค คือสิบ่เบื่อนะกินส้มตำโอ๊ยบ่เบื่อดอกค่ะ
เจ้ายังกินได้อีกอีก
อืม
Somtam Bangkok.
ปลา
สะใจไปเลยค่ะ
หอยไหม มันดำย้อนสีคองหรือมันดำย้อนหอย
จอย โอ้ย
เอ้ยใจกินหยังมาเด้อค่ะกินส้มตำจ้ะ
เมืองไทยมีทุกอย่างให้กิน อืม
อัดหน้านะ
เดี๋ยว
บอกหอยจุ๊บ นี่คือเสียงจริงๆไม่ใช่เสียง เอฟเฟกต์ใดๆนะคะทุกคน
ผู้มีชื่อเสียง
เสียงยัง
ยังบอกหอยจูบ โอ้ยบอกหอยจูบแซ่บ
ใส่บอกหอยจุ๊บแซมเป็นไงนะ
หอยจูบใส่ผักปังเนาะบ้านเฮาเนาะ
จูบแม่จอย สามสี่
เคยกินบ่น้องจอย
เคยกินแต่ไม่เคยว่ามันแสบ อ๋อ อ๋อ
หอยจูบถ้าคนอีสานมาเนาะเพิ่นสิต่อยหัวบ่กว้างแบบนี้ ต่อยพอดี
ต่อยดากมันเนี่ยครับ
ใช่ต่อยดากมันน่ะพอดีถ้าหูใหญ่บางคนดูดมัน
เข่าคอ
งูคอ
เข้าคอ เพิ่นก็เลยแบบให้เฮาใส่ลมหน่อยๆแล้วหัวมันออกได้ดีกว่า
อืม เบ้าไม้นะครับ เบ้าไม้อัดเบ้าไม้อัดไปนะ เอาอัดเนี่ยนะเธออัดเนี่ยเพราะท่านได้กดอัดเลยนะ
นี่ค่ะ
เอ้า
หอยจูบ อีแม่จะสอนว่าเวลาต่อยบอกหอยจูบเนี่ยอย่าเฮ็ดให้มันหัวมันเห็นไหมคะ หัวมันใหญ่หัวมัน กว้าง ต่อยให้มันเป็นหูหน่อยๆก็พอ เวลาที่เขาจูบบักหอยเนี่ย แบบเนี้ย ถ้ามันเป็นรูเล็กนะคะเวลาเราจูบแรงของหอยนะ แรงของบักหอยมันเหมือนมันไม่มีลมเข่าในบักในมันบ่มีลมคักนะเวลาจูบบักหอยจะออกมาไวกว่าแบบนี้ อันนี้ก็เขาเหมือนเขาจูบลมนะเราหัวมันออกซ่า อะไร การจูบหอยใช้แรงถ่วงร่างกาย ลม
ไว้ตายแล้ว
บางคนจูบเราจูบว่าเป็นลูกเขาคอ
ลูกคอ
รูปอีหลีปะติ เวลาเรากินกาแฟเย็นกินก่อน ก่อนอาหารก็ได้ค่ะ ป้าเนื้อขาตั้งกล้อง
ท่านผู้ชมในคลิปประสิทธามนะคะว่ายายนี้จะมากินข้าวอยู่ใส่อันนี้แม่หนูนามากินข้าวอยู่ห้องพักเลยค่ะแม่หนูนามาเฮ็ดงาน มาเดินสายทำงาน เจอที่ไหนใกล้ๆก็พักที่ตรงนั้นแหละค่ะ
อะไร
Moku.
แม้มันจะมาออกดีก็จังอันเฮาต่อยเป็นหัวที่แบบ
หรือมันยังไม่สุก
บ่กว้างคัก สุกแล้ว
ไม่สุด
ไม่กินอะไรเด้อมันสีแล้วพวก พี่โทนสี
น้องบอกไว้
อันนี้ก็ ส้มผัก
โอ้สมผัก
อุ้ยส้มผักเนี่ย
แซ่บพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมีแต่เนี้ยแต่เสียบ
เดี๋ยวไปตกใจ
ปอก
เนี่ยพี่น้องมีแต่เนี้ยไปแต่กินอ่ะแฟนเพจทาง กรุงเทพโอ้ยโทษทางกทมเอา ทางเมืองนอก กินเหมือนคนตายอดตายอยาก โอ้ยอันนี้เขาบ่เอิ้นตายอดตายอยากหรอกค่ะอันนี้เขาเอิ้นว่า
Ja, 8, 8, ja.
อยาก
ไปเรียนเรียนแหละ
อันนี้มันบ่เป็นเขาบ่ได้เอิ้นตายอดตายอยากเด้อค่ะอันนี้แหละเขาเอิ้นว่าอยากกินอีหยังก็ได้กินของแซ่บของนัวเมืองไทยแม่นบ่ ใช่ไหมน้องจอย
แม่ลอกแม่
ความแซ่บ
หุยหาคักแม่นบ่คะ
ความโหยหา ของแซ่บ แซ่บไผแซ่บมัน
อันน้ำจิ้มอะไรครับ
ปลา
อ๋อ
อันนี้เหรอ เอาแต่ปลาลงไป
น้ำจิ้มปลา
เพราะว่ามันไม่เข้ากับลูกชิ้น
เอ้ามัน ไม่รู้ ไม่รู้หรอ
ผักอีตู ได้กินสะใจครับ
กินเป็นกลาง
แซ่บนะแม่
อร่อยมากลูกสาว
สัตว์มันโหลด
ซัด
พัดเก็บไปอัน กลับบ้านไปเก็บกินผักย้ายแบบนี้
ใช่
แอร์ออร์แกนิก ไม่ใช่ขี้หมู
ไปบ้านน้องแดง ไปบ้านน้องแดงไปเก็บผักอีแม่ไม่กินอีแม่เอาตั้งแต่ขี้หมูกับห้ำมาหดผักให้กิน
อืมออร์แกนิก ผักน้ำกระโดดเนาะ มาใหม่แล้วว่ามันเป็นเค้กหรอปะเนี่ย ต่อไปเขาต้องไปแล้วแหละบ้านยาย
เป็นได้กินเบียร์ไหมครับ
No.
ไม่
แล้วเป็นคนผู้ดีละ
I think I get bad stomach tomorrow when I sit in the car 7 hours.
อืม
Konka.
อืม I have six bottle at my trunk.
ปิ้งตับ เนียงเนียงข้าวเหนียวโว้ย
เอามา
มาเด้อคนไทยในสวีเดนเลย เอ้ย
โคตรแซ่บ
ตับไก่ สดสด
เมี่ยงกับเขา
ปิ้งใส่ไฟแดงหอมหอมหอมขึ้นข้าวเหนียวตุ้ยหวา อยู่สวีเดนกูได้กินตั้งแต่ตับแซ่สองฟิต
อืม
โทษเด้อค่ะบอกกับตัวเองคำว่ากอไก่
บอกกับหลาน
Bambu.
อืม
แบมบูครับ
ขอโทษด้วยนะคะคำว่ากอไก่สระอูแม่หนูนาคุยกับหลาน
แล้วก็เก็บไปแล้ว
คุยกับเจ้าของไม่ได้คุยกับคนดูเด้อจ้ะ อันนี้ก็เป็นไตใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไหม
อืม
อืมมันแซ่บ
อืม อืม
ตื่นตื่นกับไตเดียวกันบ่
อืม อืม
ตื่นเออ
ตื่น ป้าไปว่าได้แล้ววะยิ้ม
ผักแมงลัก
อยากกินอีหยัง
งอน โอ้ยกินแล้วมันซี
ทานผัก เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บอันเดียวเด้อ
อ๋อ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  อันนั้น
น้องจอย
จ้าจ้า
มีคนถามแม่ว่า ยายนีอ่ะกินแต่ผัก แล้วมันจะอ้วนเหรอ
อืมโตดีค่ะผักแคลอรี่หลาย แม่บอสั่น
ตอบเพิ่นเนี่ย
เวลาที่เรากินคลีนอาหารคลีนเขาสิเลือกผักที่มีแคลอรี่น้อยๆอีจะเป็นพวกบรอกโคลีอย่างเสียแคลอรี่น้อยนะคะเขาสิเลือกให้กินผักพวกนั้นแต่เนี่ยแคลอรี่เยอะเหมือนกันยิ่งกินนะแซ่บพี่ๆค่ะโอ้ยข้าว
ถูกต้อง อืม
อืมแบบ
เหนียวอ้วนเหมือนกันยิ่งตำกุ้งที่มี
ก็มานั่งดี
อีกอย่างหนึ่งเพิ่นบ่เห็นแม่
ขนมเส้น
ๆเพื่อนเหรอ
น้ำหนัก เพิ่นบ่เห็นแม่อ้วน
ตอนอ้วน
เพิ่นก็ไม่เห็นป่าปลาย
แมน
เพิ่นบ่ได้เบิ่งเห็นเฮาตอนเฮาอ้วนจริงๆจังๆ
ใช่ แมน
เออตอนอ้วนยายนี้ก็มีรูปมีคลิปให้ดูเด้อค่ะ
ใครอึ้งลิงไปลง
ไม่ยอมเลย
แต่การกินผักเนี่ยมันเป็นส่วน ดีดีแบบใดท่านผู้ชมก็
อ้าวหมดแล้ว
เลือกหากินผัก
ไม่เอาไม่เอา
ที่มันบ่มีแคสูงเอา ผักบางคนกินแล้วอ้วนก็มีนะคะ ไปตรวจเลือดไปตรวจเลือดไปตรวจเลือด
What?
อืม
What is it?
แต่ข้อดีแค่เขาย่อยง่ายแค่นั้นแหละค่ะผักพวกนี้
อืม
ย่อยง่าย
หอย
Mm.
But I don't think it's good for the
No.
อืมแต่ว่า ไม่ใช่เอางอกมากินนะ
Imba. Huh? Imba.
อิ่มมาก
กินอันนั้นเบิดจากไหม
ซี่ใหม่เอง
โอ้ย
Oj.
อันนี้ก้อยบักหอยพี่น้อง
หอยเชอรี่ป่ะครับหรือหอยอะไร
หรือบักหอยน้าบ้านเขาเลยนะเอิญมันซื้อมวนอะไรบักหอยซื้อหลีวะนี่แม่
อืม อืม
บักหอยน้าตัวเนี่ย
บอกให้ sorry
อืม
เอาเสี่ยงนมเส้น
อืมบอก อุดหนุนแล้วไม่กิน
กินเสร็จ วันนี้ชงดีท็อกไว้ให้น้าเดี๋ยวนะ
ได้
ดีท็อกก่อนนอน
เอาซื้อน้ำขึ้นมาซื้อหยังก็ได้
Detox.
อืม
Uh-huh.
เอาลงไปซื้อนะ
ซื้อเอาน้ำเอาอย่าง น้ำก็แพ็คหนึ่ง
โอ้ยมีแต่กลับแล้วมันอย่างไรค่ะ
แพ็คหนึ่งกับหกก็
แซ่บบ่พี่น้อง เดี๋ยว
เอาลงรถไปหรอ
12
เอาตับอีกก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ขอนแก่น
ล่าสุดสิจับตามมาจับผัก
กินตับอีกก่อน
ดำคือ
เนียงเนียงใส่ข้าวเหนียว
อืม
คนอยู่ต่างประเทศอยากมันข่อยคักๆเนียงเนียงใส่ข้าวเหนียว
อันนี้โคตรแซ่บเลยเด้อ
อื ม คนอยู่เมืองนอก อยาก กินน้ำข่อย ข่อยกินเพื่อเลยเด้อ บักทุเรียนข่อยก็ กินเทละหน่วย
อร่อยวาดฟาดบึ้มเลย
อร่อยมาก วันนี้ข่อยสิไปกินบักมังคุดอ่างหน้าคนอยู่ต่างประเทศ มาบ้านเฮาไวๆเด้อ
Oh. Slip.
อันนี้ตำปลามันบ่นี่เจ้า
Kanel och slip.
อืมสวัสดีครับพี่
ตำปลาเลย
เอาน้ำเอาอะไรอีกบ้างเอ่ยเดี๋ยวไปซื้อให้ครับ
ก็เอาแค่น้ำ
น้ำอีกบ่
หืม
น้ำเอาอีกบ่ครับเดี๋ยวจะไปซื้อน้ำมาให้
หลาดลงตารางติ
แม่
น้าเอาน้ำแข็งได้ไหมลูก
ได้ครับ
อืม เอาน้ำแข็งอืม
น้ำแข็ง แล้วก็น้ำ
แล้วแค่กระเป๋าตังค์ไปที่ไหนวะ
อันนี้
เอาตังค์ให้อ้ายมาลูกน้ำแข็ง
บอสของแกมีเงินเยอะมันบอกคน
เอาน้ำแข็ง
ในน้ำแข็งก็มองไหนอันเดียวแล้ว
เอา น้ำไอเอาบัตรห้องจอยอยู่ไหน
เอา
Jag ska
บัตร
buy
คีย์การ์ดแอนเดีย
ice and
การ์ดรู
ได้ครับลง
I have one.
สีครับ ชั้นอะไรเอ่ย
11
มันติ๊กให้ได้
ไปก่อนเด้อมื้อนี้จุบจุบจับจับจับจวบ แม่หนูนาทำคลิป คิดฮอดแฟนคลับแฟนเพจท่านผู้ชมที่อยู่สวีเดนนอร์เวย์แถบยุโรปเด้อเจ้าค่ะ จุบจุบนะเธอนะ
จุบจับจับนะเธอนะ โอ้ตายสอบสับที